คำตอบชัดๆลุ้นขึ้นไหม ใบเฟิร์นนาย หลังเสียงเชียร์ดังลั่น เพราะเสียงจิ้น เสียงเชียร์ ให้คู่เพื่อนซี้ ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก และ นาย ณภัทร ตกร่องปล่องชิ้นอินเลิฟกันจริงๆนอกจอยังดังกระหึ่มแถมในวันเกิดหนุ่มนาย ยังมีภาพถ่ายคล้ายสาวใบเฟิร์นอบเค้ก และแท็กไปหาหนุ่มนาย คล้ายจะเอาไปเซอร์ไพรส์ซะด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเฟิร์น ได้ตอบคำถาม กับรายการ ไนน์เอนเตอร์แทนว่า ไม่ได้อบเค้กส่งไปเซอร์ไพรส์ แค่ถ่ายอินสตาแกรมสตอรี่แล้วแท็กไป ถือเป็นการอวยพรมิติใหม่แบบ Social Distancing ส่วนตัวไม่รู้สึกกดดันคนยังเชียร์ให้คบกับนาย แต่สงสารฝ่ายชาย ยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น เชื่อว่าคนชอบเคมีจากผลงานบวกกับกำลังถ่ายทำละครด้วยกันเลยมีโมเมนต์ นอกจากนี้นางเอกคนดังยังบอกอีกว่าพร้อมลุยทำ ยูทูบ ช่อง Fernzone Channel จริงจังแล้ว หลังปล่อยร้างมานาน วอนแฟนคลับช่วยกดติดตามหน่อยจะได้มีกำลังใจ